ใจที่นิ่งสงบ คือใจที่ดึงดูดเงิน จะเป็นพอดแคสต์ของวันนี้จาก WealthyBeliever นะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาฟังกันทุกท่าน คุณเคยรู้สึกไหมว่ายิ่งพยายามไล่ตามเงินเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งห่างไกลออกไป วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับที่หลายคนมองข้าม นั่นก็คือเคล็ดลับที่เมื่อไหร่ที่เรามีใจนิ่งสงบ เราจะดึงดูดทุกอย่าง อย่างกับแม่เหล็กดึงดูดเงิน เข้ามาอย่างง่ายดาย ทำไมใจที่นิ่งสงบ จึงดูดเงินมหาศาลหรือดึงดูดความรักหรือสิ่งดีๆในชีวิตความโชคดี และทุกๆอย่างดีๆเข้ามาได้อย่างง่ายดาย เพราะใจที่สงบนั้น คือการที่ใจเราผ่อนคลายจากความเครียด ความฟุ้งซ่าน ความกังวล ซึ่งเราต้องฝึกให้เราสามารถที่จะตัดสิ่งรบกวนเหล่านี้ออกไปให้ได้ให้หมด การที่เรามีใจที่สงบ นิ่ง และชัดเจนว่าเรามีความคิดลบๆน้อยมาก จะเป็นภาวะของจิตใจที่สามารถที่จะทำให้เรามองเห็นโอกาสดีๆที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างง่ายดาย ต่างกับใจที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ความเปรียบเทียบกังวล น้อยใจเสียใจและทุกๆอย่างที่เป็นความคิดลบ จะทำให้ใจเราขุ่นมัว และปิดกั้นเราไม่ให้เห็นโอกาสที่อยู่ตรงหน้าดีๆ เหมือนน้ำขุ่นมัว ที่ไม่สามารถมองเห็นน้ำก้นบ่อได้ แต่หากเมื่อใจเราสงบเมื่อไหร่ ความคิดจะปลอดโปร่ง มองเห็นทางออก และสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ไอเดียดีๆในการทำเงินมาใหม่ขึ้นได้เสมอ เคล็ดลับของเราก็คือ เราต้องฝึกฝนที่จะทำสมาธิอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะลบล้างความคิดลบๆออกไป และต่อไปก็คือการดึงดูดพลังบวก ซึ่งพลังบวกเป็นพลังงานที่คุณส่งออกไป เพื่อดึงดูดสิ่งที่คล้ายกันกลับมา เมื่อคุณมีใจสงบใจนิ่ง ใจที่ดีใจที่มีความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นคง คุณจะส่งพลังงานบวกๆออกไป ซึ่งจะดึงดูดโอกาสดีๆ ผู้คนดีๆ ความโชคดี และทุกๆอย่าง ดีๆเข้ามาในชีวิตได้อย่างเหลือเชื่อ และความ นิ่งความสงบของใจนี้จะช่วยให้คุณมีการตัดสินใจในทุกๆเรื่อง แก้ปัญหาทุกๆเรื่องอย่างชาญฉลาด ความใจร้อนความกังวล และจิตใจที่ขุ่นมัว มักจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดทุกครั้ง แต่เมื่อใจเรานิ่งเมื่อไหร่ เราจะมีสติปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบ ทำให้เราเลือกทางที่ถูกต้องและสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดทางการเงินได้ และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ต้องรอเฮ้ยเรารวยแล้ว ถึงทำจิตใจที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เราต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ แล้วในที่สุด เราจะกลายเป็นคนคนนั้น ต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะ เคล็ดลับในการนั่งสมาธิวันนี้มานำเสนอก็คือ การหายใจเข้าหายใจออกอย่างมีสติ ให้คุณฝึกหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สังเกตลมหายใจของคุณสัก ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน นั่งสมาธิสั้นๆ เริ่มต้นจาก ห้า นาทีถึง สิบ นาทีต่อวัน นั่งในท่าที่สบาย ปลดปล่อยความคิดลบๆออกไป ให้ผ่านไปให้หมด อย่าไปยึดติด กับวันที่ผ่านมา ความผิดพลาด ความเสียใจ ความผิดหวังที่ผ่านมา ปล่อยไปให้หมด และกิจกรรมที่ผ่อนคลายและดึงดูดพลังบวก ต่อไปก็คือการทำกิจกรรมที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง อ่านหนังสือวาดรูป ทำสวน หรือเดินเล่นกับธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้จะช่วยช่วยให้ จิตใจคุณสงบและเป็นสุขมากขึ้น และเคล็ดลับสุดท้ายก็คือให้คุณฝึกขอบคุณทุกวัน ในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในชีวิต งานดีๆที่ทำให้คุณ มี เงินดำรงชีวิต ซื้อในสิ่งที่ชอบ และทำในสิ่งที่ชอบได้ ขอบคุณงานดีๆ ขอบคุณครอบครัวดีๆ ขอบคุณความรักที่ดีที่อบอุ่น ขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณร่างกายที่พาเราไปทุกที่ทุกหนทุกแห่ง เมื่อคุณฝึกฝนใจจนสงบ และในที่สุดคุณจะ พบว่า คุณเห็นโอกาสทางธุรกิจไอเดียดีๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ ในการแก้ปัญหาทางการเงิน คุณจะดึงดูดผู้คนที่ส่งเสริมในความสำเร็จของคุณ และผลักดันคุณ ไปในทางที่ใช่และถูกต้อง แล้วคุณก็จะมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีในชีวิต และสามารถเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตได้ และ จำไว้ว่าความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้วัดที่จำนวนเงินในบัญชีอย่างเดียวนะคะ แต่ยังรวมถึงความสุขสงบภายในใจ สุขภาพที่แข็งแรง ครอบครัวที่มีความสุขและอบอุ่น เริ่มต้นวันนี้เลยนะคะ เพื่อสร้างชีวิตชีวิต เริ่มต้นวันนี้เพื่อสร้างชีวิตที่มั่งคั่งทั้งกายและใจ ขอบคุณนะคะ ที่มาติดตามรับฟังกัน